สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Thamdao Bokduang นะคะ จะมานำเสนอคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2563 ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ คือบุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ส่วนชาวลัคนานะคะ ลัคนาราศีเมษก็บุคคลที่ทราบวันเวลาเกิดนะคะ ที่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ ก็เมื่อผูกดวงนะคะ วางลัคนาแล้ว นะคะ ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปของช่อง Thamdao Bokduang ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สัญลักษณ์ของท่านก็คือแกะนะคะ ดาวประจำราศีก็คือดาวอังคารนะคะ เลขศาสตร์ก็จะเป็นเลข3นะคะ ธาตุก็เป็นธาตุไฟนะคะ ใน ดวงที่เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เราจะอ่านในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เดือนนี้ดาวการงานของท่านนะคะ ดาวเสาร์นะคะ สถิตอยู่ที่ภพกัมมะพอดีนะคะ ก็ยังมีการพักอยู่นะคะ ก็หมายถึงว่าการงานของท่านยังมีการหยุดอยู่กับที่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากนักนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ยังเป็นเกษตรอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนนี้ ก็มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินและความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นี้ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ นะคะ ก็มีการเดินถอยหลังอยู่นะคะ ก็จะหมายถึงว่าความรักและการเงินของท่านนะคะ ก็ อาจจะ ยังไม่ก้าวหน้านะคะ เท่าที่ควรนะคะ ยังมีการหยุดอยู่กับที่นะคะ หรือว่าการเงินก็ยังไม่มีเข้ามาใหม่นะคะ รายรับยังมีเข้ามาเท่าเดิมนะคะ ยังไม่มากพอนะคะ ก็ยังพออยู่ได้นะคะ พอพยุงตัวเองไปได้ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ จะมาดูที่ดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์นะคะ ตัวแทนก็คือเลข2นะคะ สถิตอยู่นะคะ อยู่ที่ภพ ปัตตนินะคะ ภพคู่ครองนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่ครองนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ เราจะอ่านเป็นว่าภพปัตตนิของท่านก็หมายถึงว่าสถานที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานนะคะ คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญาของท่านนะคะ เกี่ยวกับงานของท่านนะคะสำหรับคนโสด ก็มาดูในเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ โชคลาภของท่านนะคะ จะเป็นดาวราหูนะคะ ดาวราหูนี้คืออากาศธาตุนะคะ สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะ ภพสหัชชะของท่านก็คือนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ ก็ ดาวราหูนี้นะคะ ก็ยังมีพละกำลังนะคะ ก็ ยังให้โชคลาภท่านอยู่นะคะ ก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็มาดูนะคะรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ ก็ดิฉันก็จะอ่านในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการงานของท่าน เรามาดูที่ดาวเสาร์นะคะ ก็ดูตามนะคะ แผ่นดวงนะคะ ดาวเสาร์ก็คือเลข7นะคะ สถิตอยู่ที่ภพ กัมมะของท่านเองนะคะ คู่กับดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสก็คือเลข5นะคะ ทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะ ยังมีการเดินพักแล้วก็ถอยหลังอยู่นะคะ ในภพของกัมมะนะคะ ในเรื่องของการงานของท่านตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการงานของท่าน ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะดูในเรื่องของการงานดูอึดอัดนะคะ แล้วก็ติดขัดนะคะ การงานของท่านไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะคะสำหรับพนักงานนะคะที่เป็นพนักงานเอกชนนะคะ ต้องการ OT นะคะ รายรับที่จะมากขึ้นก็ ยัง อย่าเพิ่งคิด ไปมากมายนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของเศรษฐกิจด้วย ภัยวิกฤตโควิดด้วยนะคะ เศรษฐกิจก็กำลัง จะฟื้นตัวนะคะ ก็ขอให้รอไปอีกนะคะ ดาวเสาร์นี้ค่ะ แล้วก็ดาวพฤหัสก็มีการพักแล้วก็ กำลังจะเดินถอยหลังกลับไปสู่ ราศีธนูนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ อย่าเพิ่ง มีความเครียดนะคะ ก็ขอให้ทำตัวสบายๆนะคะทำตัวผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าสำหรับบางบริษัทนะคะ ก็ยังมีการพยุงตัวแล้วก็มีการเปิดให้ ทำงานนะคะ ไปตลอด ตั้งแต่มี โรคโควิดนะคะ ก็ท่านยังมีการพยุงตัวไปได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ถึงแม้จะในเรื่องของ การคาดหวังว่าจะมี OT หรือว่ารายรับเข้ามาเพิ่มขึ้น แต่ยังไงนะคะ รายรับของท่านก็ยังพออยู่ตัวนะคะ ก็ยังพยุงตัวไปได้นะคะ ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากนักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ขอแค่ให้ท่านนะคะ วางแผนในการจับจ่ายใช้เงินนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก่อนนะคะ ในการจับจ่ายใช้เงินใช้สอยนะคะ ก็ขอให้รอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดาวการเงินของท่านนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ยังมีการเดินถอยหลังนะคะ อยู่ในภพกระดุมพระของท่านนะคะภพการเงินรายรับรายจ่ายของท่านสำหรับท่านที่ เคยมีรายรับเข้ามามากมาย เคยมี OT เข้ามานะคะ ก็เป็นช่วงของภัยวิกฤตเศรษฐกิจ ภัยไวรัสโควิดนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ในปัจจุบันของเรานะคะ เราก็จะมองดูในความเป็นจริงด้วย แล้วก็เกี่ยวกับในดวงด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มีการดูดวงไว้ก่อนล่วงหน้านะคะสำหรับเดือนเก่าๆที่ผ่านมา ท่านก็มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ ก็ช่อง Thamdao Bokduang ได้เตือนท่านไว้แล้วนะคะสำหรับท่านที่เคยดูดวงไว้นะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกของช่อง Thamdao Bokduang นะคะ เรามีการเตือนแล้วก็ มีไกด์นำทางในการวางแผนชีวิตในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงานแล้วก็ความรัก แล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ค่ะก็เป็น เรื่อง โชคดีนะคะสำหรับท่านใดที่มีการเข้ามารับฟังรับชมนะคะ ของช่อง Thamdao Bokduang นะคะ ค่ะมาดูนะคะ กลับมานะคะในเรื่องของการเงินของท่านนะคะ ดาวการเงินของท่านดาวศุกร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ ก็ดาวศุกร์มีการ ส่งผลทำให้ ในเรื่องของการเงินของท่านมีการซบเซานะคะ แล้วก็รายจ่ายของท่านก็ยังมีเท่าเดิม แต่ว่ารายรับของท่านในช่วงของตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมมาแล้ว จนมาถึงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ รายจ่ายของท่านก็ยังเท่าเดิม แล้วก็ ไม่อยากให้ท่านชาวลัคนาราศีเมษคิดจะลงทุนทำธุรกิจใด ๆ เลยนะคะ ในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจนี้อยากให้มีการวางแผนการใช้จ่ายเงิน แล้วก็ การวางแผนอนาคตไว้นะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหา เงินขาด แล้วก็เกิดปัญหาหนี้สิน การหมุนเงินไม่ทันนะคะ ก็ในช่วงของเดือนนี้ขอให้รอบคอบในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่า แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดนะคะ ในช่วงของภัยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ระวังตนเองด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ดาวความรักก็จะเป็นดาวศุกร์เช่นกันนะคะ เลข 6 ของท่านนะคะ สถิตอยู่นะคะ ที่ภพกระดุมพระเช่นกันนะคะ ความรักของท่านก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินรายรับรายจ่ายของท่านนะคะ ก็ส่งผลทำให้การเงินของท่าน การ มีการนำเงินเก่าเข้าออกมาใช้นะคะ ก็สำหรับท่านใดที่มีสมบัติเก่าหรือว่ามีเงินเก่าเก็บนะคะ ก็สามารถนำเงินออกมาหมุนเวียนใช้จ่ายกันได้นะคะ แต่ก็ควรจะวางแผนให้รอบคอบสักนิดนะคะ ไม่ควรจะเหินห่างหรือว่าหมางเมินนะคะ ก็สำหรับในเรื่องของความรักก็สัมพันธ์กันนะคะ ก็ให้ดูแล เอาใจใส่กันนะคะ ก็ช่วยกันประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์กันในช่วงของ ภัยวิกฤตเศรษฐกิจนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ บริษัทบางบริษัทอาจมีการปิดตัวลงไปหรือว่าชะงักตัวลงไปนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ของไวรัสโควิดนะคะ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ หยุดอยู่บ้านนะคะ ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็น ความเครียดของตนเองแล้วก็เป็นปัญหาให้กับรัฐบาลเรานะคะ ก็ในช่วงของ บางบริษัทก็มีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ขอให้ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง แล้วก็สำหรับท่านใดที่ทราบว่าตนเองมีไข้หวัดหรือว่า ตรวจพบเจอเชื้อนะคะ ก็ช่วยกันกักตัวแล้วก็อย่าแพร่เชื้อระบาดให้ บุคคลท่านอื่นนะคะ ช่วยกัน ดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของบุคคลอื่นด้วยนะคะ ก็มาดูในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษดาวโชคลาภของท่านก็จะเป็นดาวราหูนะคะ สถิตอยู่ที่ภพสหัชชะ ดาวราหูนี้เป็นอากาศธาตุนะคะ คือ เป็นเกี่ยวกับ พวกเทคโนโลยีนะคะ เป็นอากาศธาตุที่สัมผัสไม่ได้ เวลาได้โชคลาภมาก็ได้เงินมาก็จะหมุนเวียนออกไปนะคะ ก็ไม่สามารถเก็บไว้ ใช้จ่ายหรือว่าเป็นเงินเก็บเงินก้อนได้ก็เป็นเงินหมุนเวียนนะคะ ก็โชคลาภของท่านจะอยู่ที่ภพสหัชชะเกี่ยวกับเพื่อนฝูงของท่านนะคะ โชคลาภของท่านก็สามารถไปดูได้ที่เพื่อนนะคะ เพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนที่มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วเขามีการมีโชคมีลาภบ่อยๆนะคะ ท่านก็สามารถเข้าไปซื้อหาหรือว่าดูตัวเลขของเพื่อนคนนั้นแล้วก็นำมาซื้อได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เป็นสมาชิกของช่อง Thamdao Bokduang นะคะ